เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่เล่นได้จริงไหม part 2นะฮะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย ผมก็ไต่ขึ้นมาจน rank B บวกได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็โดยใช้ลูฟี่กับเอมอนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ กำลังเล่นไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหผมจะโจรภูเขาด้วยฮะตาเนี้ย อะไรวะเนี่ย ก็คือยังไม่ขึ้น rank A เลยนะฮะแมตช์เนี้ย ก็คือคนอื่นน่าจะประมาณเวล60 60เท่าผมฮะ บางคนไม่ใส่เหรียญเห็นไหมฮะ เมื่อกี้พี่จีน ก็ส่วนมากก็จะมีแต่ตัว ลูฟี่บางกีมารินฟอร์ดใช่ไหมฮะ ก็คือมันปั้นง่ายแล้วก็แรงด้วยฮะ แนะนำนะฮะมือใหม่คือเอาลงมาเล่นเลยฮะ มันเวล100แป๊บเดียวครับ ก็ผมก็เล่นปกติของผมนะฮะ แมตช์นี้ก็ เวล60กว่านะฮะลูฟี่มันก็ยังเล่นได้นะ มันก็ฆ่าเวล80ได้อะแต่ว่าคือแบบ มันก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะพอแบบเจอ rank สูงๆอะโอ้แล้วก็ยิ่งเจอโจรภูเขาด้วยฮะ <laughs> โอ้ไงดีวะเนี่ยอยากเจอโจรภูเขาว่ะ โอเค เห็นไหมฮะตอนนี้ โอ้โหแม่งลูฟี่แม่งร่างแจกฟรีนี่แม่งคือสุดจริงอะแม่งโคตรแรงอะแต่ก็โดนไปฮะ <laughs> โดนลูฟี่ร่างเวล60ไปฮะโอเค น่าจะอันนี้น่าจะเวล80แล้ววะเนี่ยแตกไปฮะ คือ skill หมัดรัวของไอ้ลูฟี่ร่างไอ้โอนิกาชิมะคือแม่งแรงจริง คือเอาจริงคือแบบเกือบเป็น EX ได้เลยเนี่ย แต่ก็ regen ก็ดีแล้วฮะ สุ่มโคตรยากเลยนะฮะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราเห็นไหมเห็นไอ้โจภูเขาไหมฮะ ไอ้เชี่ยนี่อย่างปั่นเลยฮะ โอ้โห โอเค แต่ต้องเจอมันสักหน่อยแล้วฮะ ตอนนี้ทีมผมเสียเปรียบนะฮะ อุ้ยโจรภูเขาว่ะโจรภูเขาว่ะ จัดหน่อยจัดหน่อยเอ้ย ฮะ โอ้ส่งหัวใจมาให้ด้วย โอเค หลังจากไอ้แมตช์เมื่อกี้นะ ผมก็เล่นอีกประมาณ 2-3 แมตช์นะฮะ จนผมก็ได้ขึ้น rank A บวกแล้วฮะ ตอนนี้ โอเค เฮ้ย A ลบดิ rank A ลบA ลบก่อน แล้วค่อยไป A บวก โอเค เอ้ย A ลบ A แล้วก็ A บวก โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เพชรเพิ่มมาฮะ โอเค แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะ คือแบบ เจอแต่ละอย่าง ผมก็เลยแบบเดี๋ยวเราไป ผมเล่นด่านมาแล้วนะฮะ ผมเล่นด่านพวก ด่าน story mode มาแล้วทุกด่านเลยฮะ แล้วพวกคุณเห็นอะไรไหมฮะ เห็นตัวอะไรไหมฮะ แปลกๆ ไม่ใช่ลูฟี่ฮะ แต่เป็นมีฮอคฮะ ใช่ฮะ ผมไปสุ่มตู้มีฮอคมาฮะ ไอ้300เพชรที่ผมได้มาฮะ เพราะผมเจอแต่ไอ้พวกนี้ฮะ โดยเฉพาะไอ้หมอนี่เลยฮะ rank A แม่งเวล102ตัวแล้วคือ sup แม่ง150ฮะไม่ไหวไม่ไหว ผมก็เลยไปจัดเลยฮะตู้มีฮอกอันนี้ผมเอาช็อตที่ผมสุ่ม เอาเพชร300เพชรไปสุ่มตู้มีฮอกนะฮะ ผมมองว่ามันคุ้มนะไอ้ตู้เนี้ยคือได้รุจิมีฮอกเอสแล้วก็ได้โคอาล่าด้วยอันนี้ผมได้โคอาล่าผมมองว่ารุจิแม่งโกงจริงปราบ EX ได้หลายตัวเลย ก็จริงๆอยากได้รุจิเวลสัก80 90ก็ยังดีนะแต่ว่า เหมือนจะมีฮอกน่าจะออกมามากกว่าฮะก็ลองดูฮะตอนนี้ได้เรจูมาฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้ฮะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะฮะไอ้นี้ผมได้มีฮอกมาแล้ว อันนี้เป็นร่างใหม่เพิ่งได้ฮะแล้วก็ ได้ EXP มา 30,000 โอเคผมก็เหลือ200เพชรผมก็ไปสุ่มต่อฮะแล้วก็ได้รุจิมาโอเค แต่ว่ารุจิเหมือนผมว่าจะได้แค่เวล60นะคือได้แค่ตัวเดียวอ่ะคือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้มีฮอกรัวๆเลยฮะ คือผมสุ่มหมดเลยนะมันมีอยู่10 step ใช่ไหมฮะคือมี step ละ5 step อีกทีนึง แล้วคือ step ที่2มันให้สุ่มฟรีได้อีกทีนึงผมก็จัดเลยฮะจัดหมดเลยฮะ จัดจนเกลี้ยงฮะก็ได้มีฮอกเวล ประมาณ80มาฮะ ที่เหลือก็เป็น S เห็นไหมมี S ได้เวล70มาแล้วก็โคอาล่าเวล70คือมันจะออกแค่ประมาณหน้าตู้ฮะแล้วก็มีเลจูมาอีกรอบนึงโอ้โหเลจูน่าจะเวล70แล้วโอ้ผมลืมเลจูไปได้ไงเนี่ยโอเคอันนี้มีฮอกเวล80แล้วฮะโอเคพอแบกเราได้อยู่ โอเคน่าจะขึ้น rank น่าจะฝ่า rank A บวกได้ถ้ามีฮอกเวล80อยู่อะแต่คือที่เรายังขาดก็คือพวก support ฮะ และนี่นะฮะผมก็ได้ทำการสร้างเรือนะฮะก็ถ้าใครอยากจะมาอยู่เรือผมก็ส่งคำขอมาได้เลยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ชื่อไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะรับเข้าเรือให้นะฮะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูแมตช์ที่ผมเล่นเลยฮะ ว่า rank A แล้วมีฮอกเวล80เนี่ยคือจะเป็นยังไงฮะ โอเคแมตช์นี้นะฮะก็ เจอกับโอ้โห ไม่มีพวกแบบ EX มาเลยนะฝั่งนู้นน่ะก็ทีมผมก็โอเคอยู่ อันนี้เป็นมีฮอกเวล80นะมาประเดิมสนามก่อนเลยฮะ โอเคมีฮอกผมใส่เหรียญ ลูฟี่นะฮะคือไม่มีพวกฟูจิโทระหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะแนะนำเป็นใส่พวกลูฟี่ก่อนนะฮะเพราะว่ามันได้หลาย tag ฮะ แต่ว่าต้องเป็นพวกลูฟี่แบบช่วงหลังๆหน่อยนะช่วงแรกๆมันไม่ค่อยได้ฮะ โอเค หลังจากนี้ผมก็เล่นยาวๆเลยฮะน่าจะไม่แน่ใจว่ามันจะ มีฮอกเนี่ยจะแบกขึ้น SS ได้หรือเปล่านะฮะก็ ก็จบไปแล้วนะฮะก็ ผมพยายามทำให้คลิปมันสั้นลงนะฮะแมตช์เมื่อกี้ผมก็ชนะนะฮะ ก็แต้มผมอยู่อันดับ3โอเค ขึ้น A บวกมาแล้วฮะแมตช์นี้ขึ้น A บวกมาแล้ว ก็ได้เพชรอยู่ประมาณ10เม็ดโอเคฮะได้อยู่ผมก็เก็บเพชรไว้ ไม่ได้เอาไปทำอะไรฮะเอาไว้ดองต่อไปฮะ โอเค หลังจากขึ้น A บวกมาแล้วผมก็ลองไปเล่นสัก 3-4 ตาฮะจนแต้มผมเกือบจะขึ้น S ได้แล้วฮะโอเคแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ผมจะใกล้ขึ้น rank S นะฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่าหรือว่า ผมจะแพ้นะฮะก็โอเคทีมผมมี โอ้ ลูฟี่ใหม่ว่ะลูฟี่ร่างใหม่ฝั่งนู้นมีชิลูฟี่ใหม่2ตัวรุจิ3โอเคโซโลเดโรซ่าโหดนะเดโรซ่าโอ้โห แล้วก็มีไอเผามิงจำชื่อไม่ได้นะ โอเคไม่ค่อยมีคนได้ใช้เท่าไหร่นะ โอเคทีมผมใส่เหรียญปกติฮะไม่น่าจะมีคนเวล100ฮะ ฝั่งนู้นฟี่ใหม่กับรุจิว่ะโอ้มีเหรียญฟูอยู่นะ2คน โอเคแมตช์นี้ น่าจะยากอยู่นะฮะโอเค แต่ผมแต่สายผมนี่คือป้องกัน2ตัวเลยนะคือมีฮอกแล้วก็ลูฟี่ใหม่ฮะ คืออยากได้สายหมัดสายวิ่งมากฮะจริงๆผมชอบเล่นสายวิ่งมากเลยนะ อย่างไอดีเก่าผมเล่นโอเด้งครับ ก็เลยมันป่วนมากสายวิ่งอ่ะจริงๆผมอยากได้ก็อดอุซปมากเลยนะแม่งโคตรปั่นเลยแล้วแม่งก็ดึงธงได้แบบโอ้โหกวนตีนชิบหายเลย <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรฮะ เราเก็บเพชรไว้ฮะ เรามีตัวเวล80แล้วเราก็พออยู่ได้ฮะ โอเคตอนนี้เรา ยึดธงมาแล้ว2-2ฮะผมจะแช่ให้มันธงมันเต็มก่อนนะ แช่ให้ธงเต็มนี่มันช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าศัตรูก็เสียเวลาในการดึงฮะ พอเต็มแล้วผมลงไปขัดจังหวะรุจิฮะไอ้2ตัวนี้มันจะวิ่งมาเลย โอเคเดี๋ยวก็ยึดธงเลยฮะแม่งไม่คุมธงเลยว่ะ แม่งบวกอย่างเดียวโอ้ย โดนเขาให้ skill ไฟแม่งโคตรแรงเลยโอเคโอ้โหผม ต้อง เฮ้ยมีเกิดปัญหาขยับไม่ได้โอเคผมเลยฟันแตกไปฮะ โอเค ได้อยู่ยึดธงได้ไหมได้อยู่ที่เกือบทันเกือบโดน skill แล้ว โอ้โหหลบไม่ได้ฮะ โดนไป1,200โคตรเบาเลย โอเคชาร์จไว้ชาร์จไว้ ชาร์จธงไว้ฮะให้มันเต็มเต็ม ตีทีละ400อ่ะโอ้โหลุมมันชนะได้ไหมเนี่ย มันเวลอะไรวะโอ้แต่ว่าเวล60แม่งก็เก่งแล้วไอ้ตัวเนี้ยแม่งได้ buff นู่น buff นี่ ไอ้รุจิอ่ะ โอ้โหรุจิแล้วแม่งรุจิ2ตัวเลย แตกเลยฮะแพ้ธาตุแพ้อะไรด้วย โอ้เวลเท่าไหร่นะเวล87โอ้โหถึงว่า น่าจะสุ่มตู้เดียวกันนะแต่ผมโชคร้ายไปหน่อยได้มีฮอกฮะ แต่มีฮอกมันก็ดีนะฮะสายโล่แต่รุจิมันสายหมัดอะอยากได้สายหมัดไง เอาไว้ลุยฮะโอเคจังหวะนี้โอ้โห อุตส่าห์ได้เล่นลูฟี่เมื่อกี้แม่งยืนกัน4ตัวถ้าแบบกด skill หมัดรัวไปนี่คือแม่งแตกหมดเลยอะแม่งไม่ได้แตะ คือตายก่อนนะโอเคมามีฮอกเหมือนเดิมอะไรวะ โอเคไปลุยเลย ตอนนี้โดนนำอยู่นะฮะ2-3นะฮะ โอเคเหมือนมันจะเริ่มบุกมาแล้วเรา อ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่าอะไรวะแม่งยืน <laughs> อยู่2ตัวเนี่ยฮะโอ้อะไรวะชาร์จแม่งเลยดีกว่าชาร์จหาลูฟี่ถึงมั้ยไม่ถึง น่าจะกดเล็งลูฟี่ไว้นะไม่น่าจะถึงนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยว ยึดธงก่อนฮะ โอเคมีเพื่อนมาช่วยอยู่ได้อยู่ฮะคราวนี้ธงนี้เป็นของเราฮะ มีรุจิกำลังจะลงมาให้เราชาร์จธงให้เต็มๆก่อนโอเคเรา skill ใส่ไป โดนไปเท่าไหร่วะ 2,000 เหรอ ไม่รู้ฮะใกล้ตายอยู่นะเกือบครึ่งหลอดเลย โอเคอันนี้น่าจะเวลน้อยนะฮะอ้าว skill <laughs>มั่วฮะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเรามือใหม่ใช่ไหมล่ะ อะไรฝึกไปเดี๋ยวก็เก่ง โอเค ได้เต็มแล้วธงนี้โอเคเราลงไปช่วยข้างล่างดีกว่าเราหรือว่าเราช้าตรงนี้จะถึงไหม โอ้โหมันต้องเล็งว่ะปกติมันยิงได้นะโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเข้าเรือ60ฮะโอ้ยอะไรฮะไม่เข้าเลยน้องไม่เข้าเลยน้อง แตกไปฮะเฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว3 4 3 2 1เรียบร้อยฮะชนะไปฮะใสๆเลย โอเคอาภูแบกอยู่นะ อาภูเวลอะไรวะ ปกติไม่มีคนเอามาเล่นอยู่นะเนี่ย อาภูเวลอะไรอ่ะ ได้ MVP ด้วยโหฆ่าไป5เลยวะ เวลภูเวล18โอเคโอ้ภูเวล95ฮะ โอ้โหโหดจัด โอเคผมขึ้นแรง S มาแล้ว S ลบฮะ ใช้เวลาประมาณ6 วันนะ6 วันฮะขึ้น S ลบมาได้ฮะคนอื่นอาจจะเร็วกว่านี้ได้นะแต่ว่า ผมจริงๆผมไม่ได้จริงจังนะฮะว่าไม่ได้จริงจัง3ทั้ง6วันเนี่ยผมจริงจัง3วันข้างหลังนะฮะ ก็เล่นประมาณ3วันเพื่อแบบไต่แรงเน้นแรงอย่างเดียวอะ โอเคเดี๋ยวผม ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าว่ามัน6วันจริงเปล่าเดี๋ยวดูอีเวนต์ก่อน นี่ฮะเห็นไหม6วันนะฮะไอกิจกรรม login 7วัน ผม login ได้6วันนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ rank S ลบแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะว่ามันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมต้อง ไปลงด่านเพื่อแบบเก็บเพชรเผื่อมีตัวใหม่มาฮะจะได้แบบสุ่มสุ่มสุ่มฮะหรือว่าอาจจะได้มีฮอกเพิ่มมาก็แล้วแต่นะฮะ ก็เดี๋ยวลองติดตาม part ต่อไปฮะว่าจะขึ้น SS ได้ภายในกี่วันครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ